ป้าคืออ้วนนะวะ
มาบอกว่าฉัน
ไม่เข้าใจ
เท่าใครเขา
สำหรับเธอ
มาบอกว่าเรา
โอ้ก็คือแม่มันล่ะเนาะบักสอน
ไม่เข้ากัน จนวันนี
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันครับดีครับวันนี้มาถ่ายรายการครับผม
้ ทำบาปทำกรรม ร่วมกันมา
วันนี้มาถ่ายรายการครับพี่ๆทุกคน เป็นรายการสิงหาเลาะครับ
ให้เรา ลืมไป
เดี๋ยวเราจะไป
ก็ดี
เราคุยกันแป๊บนึงก่อนแล้วเราจะไป
หัวใจดวงนี
คุยกับ แขกรับ้เชิญในวันนี้ว่าเป็นใคร
จะลืมได้ไง ก็ใจมันรักเธอ
สวัสดี400 500คนด้วยครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ ทุ่งนานะครับทุ่งนาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาทำอะไรกินวันนี้ แป๊บหนึ่งผมแชร์ก่อน
เรียบร้อยเลย
แป๊บนึงนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดี600กว่าท่านด้วยนะครับผมมันเป็นการรีแลกซ์นะครับ
สนใจ
แจ็ค แจ็ค แจ็คร้านไฟยังวะ
008993993
เยี่ยม แป๊บนึงนะครับสวัสดี700คนด้วยนะครับผมได้แล้วเคยเชื่อมอยู่
เอา
มาหากินบ่อย
ราคาบ่ เรื่อง
อันนี่
ที่แรก
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาในแชทนี้ในไลฟ์สดนี้นะครับ
อีโก้เข้าไป
เดี๋ยวผมแชร์ก่อนเด้อแป๊บหนึ่งผมเอาเฟซผมแชร์ก่อน ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เพจนะครับ วันนี้มาถ่ายรายการสิงหาเลาะนะครับเราจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใครที่เป็นเชฟนะครับในวันนี้
เจอกับขายของ
นกสุดหล่อสวัสดีครับนาแดงเบิดห่อนไร
คุณบอกเข้าฮอตดอกฆ่าตัวตายเลย
ฮะ
ปัง
เอ้ยไลฟ์สดบอกเลยว่าผู้ใดเป็นแขกรับเชิญ ของมือนี่เป็นบ่แต่ว่าบ่ได้มีกำหนดว่าจะปล่อยมือไหนเป็นบ่
โรงเรียน
โอเค
ไอ้ทำงาน
อันคนละอย่างกันแล้วคนละอย่างกันแล้ว
ไปซ้อนเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมแชร์ก่อน สวัสดีทุกคนครับยังไม่กินข้าวเลยครับตอนนี้เพิ่งซื้อกับข้าวมากินครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่าผู้ใดเป็นเชฟมื้อนี้
คนเขายังยำเลย
แป๊บนึงนะ
เออเอาไปเล่นกินไป
แป๊บนึงผมแชร์ก่อน
เอาเนี่ยสวัสดีครับ
เข้ามา
ไปเห็นนักกินเลยดิ
โอ้999คนแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บักอ๊อฟ
อุ้ยพันแล้ว เดี๋ยวไปเห็ดลาบหมูสู่กินกันเด้อเข้าใจปะ
โอ้ยอ๋อคนลุก
คือจะไม่เคยนะ
สวัสดี 1,000 กว่าคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมแชร์ก่อน เขียนโพสต์ เอ้ย มันแชร์จากไหนมาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะใจเย็นใจเย็น แชร์แล้ว ทำบาปทำกรรม เอาทำไมเป็นปาร์ตี้รับชมวะ ไม่เข้าใจเลย แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมแชร์ก่อน สวัสดีครับว่าสิแชร์ยังวะผมแชร์ว่าเปลี่ยนอีหลี ผมเป็นอย่างไรเลย
อย่างย่างย่างผ่านไปก็เห็นเราก็
แย่มากเลย ขอโทษด้วยนะครับทุกคน กูสิแชร์ได้โอ้ เอาเป็นปาร์ตี้รับชมอีกแล้ว
สายลมหนาวพัดโบกโบก
สิเลยได้กินข้าวก่อนรายการ
เอ้ยแชร์จากไหนให้มันเป็นปาร์ตี้รับชมไป
เบิ่งสิบอก
เอาแชร์คอยหน่อย
กดเข้าไปแชร์
เอาแชร์คอยหน่อย
กดไป
แชร์คอยหน่อยยังในเพจ เอาสมมติเอาขอเพจ
ใส่
บ้านอยู่ไกลธุรกัน
นี่เพจคอย
เข้าไปในเพจเลย
รอแป๊บหนึ่งนะครับผมรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนี่
อันใด
โอ้หน้าแดงครับวะ คือเท่ปะ
ยาม
คือเท่ปะ
อันใด
ร้อนแสนร้อน
นี่บ่
อันไหนเอ้ยสิเดไปอ้วนๆนุก
ยามหนาว
ว่างๆครับผมใช่แล้ว
อันนี้บ่
แม่นอันนี้แหละ
ถึง
โอ้ยแช่อันนี้แหละว่างั้น
นี่โปรไฟล์เนี่ย
มีผ้าห่ม
ละว่างั้นก็แช่นี่
ของเจ้ามันคือบ่มีเรื่องของข่อยมีเลือกเด้
แช่อันนี้แหละว่างั้น
เบิ่งข่อยสิของข่อยเด้อ
แช่จังไดวะ
เข้าไปในเพจ
แช่จังไดครับทุกคนไปดู1,200โอ้สวัสดี1,300คนด้วยนะครับ1,300คนนะครับ แช่จังไดวะ
โอ้โทรศัพท์เสียไปไหนวะ
เสียอีกแล้วบ่ครับนี่เด้ของไผซั่น
ของผม
ว่างตัวที่พัดแล้วว่า
เนี่ยมันคือนังใจ เอา เนี่ยมันคือนังใจ
อ๋อ กะนี่เด้ เขียนโพสต์เนี่ยสิบ่เป็นปาร์ตี้แม่น
อันนี้ป่ะ โอเค มา นอก ถิ่นฐาน กับ แฟน
เนี่ยพอสิคนแชร์ปุ๊บมันสิขึ้นมาหน้าจังซี่คันแชร์ไปมันก็สิเป็นปาร์ตี้เราต้องมาเขียนโพสต์
โอเคได้แล้ว แชร์ได้แล้วครับทุกคนแชร์ได้แล้ว วันนี้ผมก็ อยากจะให้ทุกคนมาดูนะครับว่าผมมานอกถิ่นฐานกับแฟนผม และตอนนี้แฟนผมก็มันต้องเอามาอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ข้างหลังนะครับ <laughs> อันนี้มันดุ้นเหมือนกันครับ <laughs> แฟนผมตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับเพื่อจะเลี้ยงแฟนนะครับ ขอบคุณครับผมครับโอ้หน้าแดงมันห้อน เฮ้ยคุณมานั่งในไลฟ์สดผมได้ไงเนี่ย <laughs> กวนเด้ กวนเด้ โอเคครับนุกเขียนโพสต์เรียบร้อยแล้วนุกอันนี้แล้ว เดี๋ยวมาที่พาไปเบิ้ง
ดีดี
ไม่รู้
กักโตเคอร์ฟิว
โอ้ย
บ่ได้ดอกเฮ้ย
บ่แล้วบ่แล้วบ่
ปีนหน้าต่างกันเลยเด้
ไหนวะล่ะอ๋อ
บอ เอ้าไปเซ็ตเราไปปะ
อย่าสะเฮ็ดหน้างอใส่อายคักหลายน้อง ซอยหันมาแน่นะจักสิเครียดอีหยัง
คุณทำอะไรคะ
ทำไมมึงไม่มาช่วยเพื่อน
ก็เขานี่แหละเขาจะไลฟ์สดแล้วเขาก็จะมาหาตัวนี่แหละ
โอ้
ถามเจ้าว่าอายฮักบ่ เบิดบ่บอกเลยฮักแท้
โอ้ ทำกับข้าวกินก็เป็น
หามึงโอมก็เฮ็ด
โอ้ เฮ็ดบักแตงก็เป็นเนาะ
หันมือกูนี่แหละกินไปพร้อมกับสายเลือดซุ่มกู
โอ้ ขอโทษขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
พี่ไปมันไม่มี
ขอโทษเด้อ
นั้นมันใส่ได้ใช่ไหม
อะไร
มะเขือเทศ
ต้องใส่หรอก
เดี๋ยวจัดการเลยนะ
ก็
มึงอะไรจัดการใส่หัวหอมเอา
เนอะยังไง
เอาตำแตงเขาใส่หัวหอม
หนีแม่โอมหนีแม่
ทำไมอ่ะ
หนีแม่
ตำแตงเขาใส่หัวหอม บักนุกยะ
พี่ไป ไล่ไปดิ
กินแค่แนวกินเขาซื่อๆเด่น
บ่ซอยบ่หยัง
บ่ซอยบ่ยัง
เฮ้ย
กินแล้ว
ไม่ต้องใส่น้ำปลานะเค็ม
เอากินเขานี่แหละ
พอดีลืมล้างมือ
ทายก่อนบ่สั่น
เอา
เผื่อบอกให้เจ้าไทยเนี่ย
เออคอยบอกให้เจ้าทายแต่โดนและเด้
ไป
แต่ไปบุญ
ถ่ายรายการปะ
เดี๋ยวว่าได้สากเดียวเถอะเว้ย
ผู้ใดเขาเนี่ย
สากเดียว
สากเดียวโคโลนะเปิดซื่อ
นุกผู้เดียว อ่ะ
อหย่าง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เขาแล้วเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
ไม่สีเดินวะ
และสวัสดีเอ้าทำไมเสียงเป็นแบบนั้นหนู
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่
ว่าไป มันแจบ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 นะ
อีกโดนอยู่นั่นป่ะเนี่ยเออเดี๋ยวทาย
เอา
โดน
นาทีได้ย่างไปนี่อยู่
มันหย่อนแสงแล้วกอง
ย้อนเสียง
ไปจะกี่ห้องเอาตอนย่างอยู่ว่าห้อง
ยังใส่
ย่างเดี๋ยวย่างไปเอาเดินทางเลยเด้เดินทางแล้ว
คุณ อันนี้คือคุณทำเลี้ยงไม่เลี้ยงผมใช่ไหม
เตรียมอุปกรณ์ตัว
มีบักม่วงบ่
ให้ทุกคนกินยกเว้นคุณนะครับ
ม่วง
เนี่ยครับก็จริงๆจริงๆแล้วมันก็ผ่านแล้วแหละ
ม่วงเงี้ยว
ผ่านในเปอร์เซ็นต์ที่สิเป็นลูกไผ่แม่ผมแล้วล่ะ
เศร้าเผ็ดเด้บักหนุ่มเศร้าเผ็ดเด้เออโอมไปตรง
ผมตำบอก
เฮ้ยเกี่ยวห้างเลยเหรอ
โอมเป็นผู้เฮ็ด
กับจริงๆแล้วก็พลาดแล้วที่จะเป็นลูกไพ่ของแม่ นะครับ
ไอ้ขาไปใส่วะไอ้ขาเรียงหลังอารมณ์ดู
ใส่คำว่าเลี้ยงเหรอเว้ยงบก็มี
เออ
มาช่วย
เฮ้ยช่วยหรือเป็นภาระเนี่ย
เอาลองทำดูเอาทำดู
นั่นแหละพี่กัดโดนนิ้วเลย
เอาเนี่ย
บักนก
เอาแค่จับก็มีแฮงแล้ว
เอาหนีแม่
เอา วันนี้ก็มาช่วยแฟนทำนะครับ
เอาเกลือใส่ไป
บักนกงับไปดู
นุกใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนุกใช้ iPhone XI ครับผมใช้ iPhone XI ครับ
XR
เอ้ย XR ครับ ก็เนี่ยครับพยายามที่จะอยากจะพูดให้เขามาแก้ให้ไง
บักนกมึงบอกวิธี เอากินอีกโอ้ยบ่
หาแนวมาใส่นี่ฮะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ 1,600 คนนะครับช่วงนี้ก็เป็นอากาศร้อน เลย ไลฟ์สดสู่พี่น้องนะครับ แม่สีเรียนนะครับ เฮ้ยเอาปัดตอมไม่เลยนะ
นุกเหยียบไปดิ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม ตำเยอะไหมเนี่ย
ฮะ เออ
ผมดีหน่อย
อ๋อมึงปองร้ายกูเหรอ
บ้า
เขาสะดุดลมเองเขาไม่ได้เกี่ยวกับเธอ
เอาเหรอ นึกว่าแต่มันจะเอาอันนั้นมาใส่หัวกู
ไอ้ลูก
เออ
ขอชัก
เออ
ไปเขาชาร์จ ปักนุกผู้เศร้ากินได้แล้ว อู้ร้อยกินจนเกือบเบิด
เดี๋ยวรอคน 2,000 ก่อน
เราทำเผ็ดๆแล้วให้คนบางคนกินไม่ได้
กูเนี่ยกินไม่ได้
<laughs> เขาก็เลยว่าเฮ้ยงั้นก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวจะทำให้กินไม่ต้อง
อะไร
ทุกคนครับ
ใส่มาพริก
เออต้องใส่พริก
ทุกคนครับ
ได้
เขากับผมกินเผ็ดไม่กินไม่เผ็ดเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ครับผมกินเผ็ดได้อยู่
กินเผ็ด น่าเห็นไหม
บักนุกอย่าไปเอาหัวมึงเอาออกไปบักนุกอันนี้มันจะตก
เอ้ยทำไมกูชอบจับหัวมึงจังเลยวะโอ๊ยมึงไม่กล้าฟันกูหรอก
ฟันแม่งเลย
แล้ว
หานุกอุ้ย ตีเวท ทุกคนสีสาวแตงมาแล้ว
เรื่องอะไรเนี่ยทุกคนเข้ามาดูอะไรครับทั้งบันนี้
ไปน่ารัก นี่แหละครับเกิดมาเปิดไลฟ์สดให้ คนเห็นนี่แหละว่า เป็นจังซี่แหละ
เออบักม่วงเนี่ยเพิ่นส่งมาให้
ว่า เวลาผมไปงานมาไทยออกนอกสถานที่เขาก็สินำมาสินะมาเป็นแม่ครัวที่มาเฮ็ดกับข้าวให้กินจังซี่
บอก เอ้ยคุณพูดความรู้สึกที่ผมขับรถให้หน่อยที่ตอนเช้า
โอ้โหผมบอกให้วันนี้มันขับรถแล้วพวกผมอยู่หลังหมดมีปายกับพี่ขามอยู่หน้ารถ แล้วมันขับรถได้ โคตรห่วยเลย อีหลีจนแบบจนผมวิ่นหัวจนสิหัก บอกออฟกับปวดบอกออฟกับกี่แตกมอดออฟกี่แตกเลย
ตำได้ป่ะตำได้ป่ะ
ปากแก้วยี่ถ่ายเลยนะปากแก้ว
ไอ้แก๊ปนั่งจับเล็กก็ใช่เหรอ ต่างคนต่างย่านน่ะมันโอ้โหบะ
มวนว่ะละมวนมวนมวน
เข้าใจคำว่าใส่เขาเกียร์หามาแล้วสินะแล้วมาแห้งๆสินะมันลดไปเหลือเกียร์3ซะเลยผู้ช่วงนั้น ว่ามันรถต่ำนะโอมเนาะ ว่ามันต่ำท้ายเขา
บะมี่เอ้ยนี่คุณมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
ตำมาแต่ง
เอามา
ตำแตง
มาแต่ง
ใส่เลย
วันนี้เราเป็นมิตรกัน ช่วยกันทำมาหากิน
รู้ไหมเธอสวย
น้ำลายมันจะเขาโคก
จะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ
เออบักนก
ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้
เด็กดีปะน้องนี่
ใคร
ต้องพริกนี่
รู้ไหมว่าฉัน
มันสีแดงป่ะน่ะเฮ้ย
แอบเก็บไปนั้นไว้ในหัวใจ
นก เป่าตำ โอ้ยหยาบหยาบหยาบ
ไปเป็นดอกไม้ของคนข้างทา
หยาบ เขาเอินไปใส่ก็บ่ไปหยาบ
ง เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้า
แค่นั้นเหรอ
บดเอ้ยบดเลย
ไกล เอื้อมมือไขว่คว้าไม่ได้
บดหลายหนึ่ง บักนก
แค่ยิ้ม ชื่อหัวใจได้ยิ้มให้แคปหน่อย
มันนี่บ่แล้วดอก
ไป คิดถึงเขาไหม
คิดถึงมึงทำไมเนี่ย
เขาจะไปถ่ายแล้วเร็ว
รีบไปเขารอมึงอยู่ลีลามากเลย ทำเหมือนตัวเองหรอ
ก็ไม่หล่อหรอ ถ้าหล่อถ้าไม่หล่อแล้วคุณชอบผมได้ไง
คุณเอาความมั่นใจจากไหนมาพูดว่าผมชอบคุณเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บคอ
บักนกอุ้ยเงียเบิด
โอ้ตาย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 
บอแล้วดอกกูบักแตงมานี่ ทุกคนครับ หมก ทับหยาเลยนี่หรือไม่ยังไง
จำเรื่องนี้เลยบ่ จำถ่ายเลย
ตำรวจ
น่ารักนะทุกคนนะ ไลฟ์ในเพจทำไม เอานุกแช่อยู่นะครับนุกแช่เขาเฟซอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นฟรีสไตล์มันบ่ได้แบบจริงจังหรือว่าบ่ได้แบบอยู่ในพิธีการเอ้ยแก๊ป
สวัสดีครับ มันหัวมันใกล้ใกล้หมอ
เอาบ้างไหม พอจะไปแล้ว
แค่ไหนเนี่ย อันนี้ใส่ยังไงใส่ยังไป
มันบ่ได้ไล่แบบเป็นพิธีการนะครับผมเลยมาไล่เพจ ว่าไล่เฟซนี่ต้องเป็นแบบร้องเพลงพิธีการจังหน่อยนะครับ มีดอิโต้ผมนี้ไม่กลัวครับเขาไม่กล้าฟันผมหรอก
คุณรู้ได้ไงครับคุณเห็นผมต่อยคุณเมื่อวานไหม
ไม่เจ็บ
บักนุก
ไอ้นก
เออแล้ว
โอ้2,000 คนเหรอวะ
ยังไงบ้าง ไปเขาน้ำ
เอาไปโปรโมทกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาผมเอาอันนี้ไปเข้าฉากเข้าหนึ่ง เดี๋ยวเข้ามานะหอมแก้มเขาหน่อย
บักนุก
โอ้ย ผีผลัก โอ้
บ่ค่อยได้อยู่ได้อยาก
อันนี้ก็
บ่ค่อยได้อยู่ได้กิน
เราก็มาอยู่กับโปรดิวเซอร์เรานะครับผม
เอาตอนเท่า
เป็นไงวันนี้รายการจะราบรื่นไหม
จะถ่ายเสร็จแล้วครับตอนนี้จะเสร็จแล้ว
เอา
จบรายการน่ะ
เร็วๆ
บัว
เหลี่ยมตาอยู่เลย
บ่มุกต่อยากอยู่
นี่นะครับเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับผมโอ้เหลี่ยมตาว่ะ
สวัสดีครับ หลายคนอาจจะบอกคุณหนาคุณตา
แจ็คกี้ณัฐวุฒิครับน้องชายอีกหนึ่งคนนะครับคันผู้ใดแ
ครับผม
ก็บอกเคยไหมเลย
ฟนคลับ ขัดแฟนคลับที่อยู่ในสมัยนั้นนะครับ
สมัยไหน
สมัยนั้นสมัยช่วงหำหวานก็สิรู้จักน้องแจ็คกี้นะครับผมนะครับ
สมัยดาวบ้านดวนจะไปไหม
ครับ นะครับก็เป็นน้องชายอีกคนหนึ่งที่มาความสามารถครับร้องเพลงมวลนะครับผมอันวันนี้เขาก็มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับรายการสิงหาเลาะนะครับ
แม่นครับ
โอ้ ห่อนว่ะ
มึงอ่านทำไอ้แล้วดูดิ
อันนี้นะครับล่มพี่สิงห์ก็ซื้อมาจาก
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs>
นี่เป็นน้องใหม่น้อยวันนี้เขาจะไปเขาบ่หูบ่บอกเราจะไปหาหยัง
ทำไมเนาะ
สวัสดีครับผมออฟสเตฟานนะครับเด้อ
มาเฮา
หอมแก้มให้แคบหน่อยอย่าว่าตัวเว้ยหอมผู้ใดน้องบ่เนี่ย
แจ็คกี้หอมตัว
โอ้ยอย่าบ่
อย่าว่าตัว
แจ็คกี้เอา
มีแต่คนหอมข่อยเถอะ บ่ อย่าเตี๋ยยกแดกมาดมจ้ะ
ไอ้ขาไปขามาให้แจ็คกี้หอมแก้มจอย
มาเฮา บ่บ่บ่
เอาลงเฟซ
บ่
เร็ว
บ่
น่าคอยหอมจอยเลยมั้ย
บ่บ่
เอา
วูดดี้ 18 บวก
บักวูดดี้ บักวูดดี้ แม่งหนวดตำแก้มกู ปาดหอมมัน
เสียวไหมล่ะเสียวไหมล่ะเสียวไหมล่ะ
ปาดเบิ่งมันดูมันหอมโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ปาดบอกวูดดี้หอมแก้มข่อยว่างั้น ทุกคนผมเสียสิ่งแล้วล่ะ แม่เขาจะวางนะเขากลัวเขาแคบเอา แท้
แคบใหญ่อยู่
กลัวมันยางมันยางว่างั้น
เขินอะไรเว้นหน้าแดงเลย เบิ่งคำเหลืองบ่ได้กินมาม่า
โอ้ย
กินมาม่าอะไร
เฮ้ยกุ้งวิวาพรสวัสดีครับหอมแก้มไม่ขาวมาสั่น เบิ่งเขาจะวางไหนเบิ่งเขาจะวางไหนถือกร้อยเพิ่นมา
ถึกอะไร
เฮ้ย
เป็นเบิดแล้วเด้อ
แม่งแสดงว่าภาพบ่งามเลยนี่
แมน ไปไปเศร้าเศร้า
เดี๋ยวเอาไปไว้กัน
ไว้น้ำจีรักก่อน
วูดดี้หอมกูว่ะ เอาบ๊ายบายหน่อยสิเดี๋ยวจะไปแล้ว
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวขอบคุณก่อน
เฮ้ยหลังจานก็เป็นด้วย
กูล้างมือ
นี่แหละแม่กูชอบแบบมึงนี่แหละไป
เอาขอบคุณเรื่อง
เอาขอบคุณเขาขอบคุณขอบคุณ
เอามือมึงออกสิ
ขอบคุณเขาเร็วๆขอบคุณเขา
บักนก โอ้ยชีวิตกู ถ้าสิบกพอนะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
ฝากติดตามเพจปลายปลายโอริโอด้วยนะครับ อย่าไปติดตามเพจนุ๊กธนดลนะครับ บักนก บัก โอ้ยพ่อทำนี่ หยาบหยาบ ยังอีก
เอามึงหอมแก้มกูหน่อยเมื่อกี้วูดดี้มันหอมแก้มกูแหม
เอากูที่หอมแก้มมึงเหรอสมน้ำหน้าหัวมึง
มันว่าลอยหอมแก้มกูแหม
สมน้ำหน้ามึง
ถึงก็
ความหยาบความหยาบ
ไปแล้วครับ
ต้องเจอแบบนี้แหละ
ผมไปเข้าฉากก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน เออมึงเห็นบอกโปรดิวเซอร์เอิญมึงเหรอ บักนก ไปเออเออ
เออ